ครับสวัสดีครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อนะครับจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าอีกแล้วนะครับวันนี้รุ่งครับพามาอยู่ที่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีรุ่งครับพามาดูที่ดินนะครับที่ดินที่ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับนี่นี่คือถนนคอนกรีตหน้าแปลงเลยนะครับถนนคอนกรีตกว้างเจ็ดเมตรเลยนะครับ ซอยเนี้ยซอยเขาเรียกซอยเทศบาลสิบสามนะครับอยู่ฝั่ง เลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกนะครับเข้ามาจากปากซอยเทศบาลสิบสามเนี่ยเพียงหนึ่งกิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ติดชิดถนนคอนกรีตแบบนี้แปลงนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับแปลงนี้อยู่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขนะครับราคา พิเศษนะครับราคาและเงื่อนไขพิเศษ พิจารณาทุกเงื่อนไขนะครับสดผ่อนทักมาคุยมาเจรจากันได้นะครับทุกเงื่อนไขเลยนะครับนี่ครับที่ดินแปลงนี้เลยที่ท่านเห็นด้านหลังอยู่นี้นะครับนี่ฮะสวยงามมากนะครับที่ดินติดถนน คอนกรีตแบบนี้หน้ากว้างเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเมตรโดยประมาณนะครับลึกสามสิบสี่นะครับแล้วก็ ที่ดิน ติดชิดถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ห่าง แหล่งความเจริญหรือว่าห่างตัวชุมชนไม่ไกลนะครับห่างเทศบาลหนองเสือเพียงห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็ ห่างโรงพยาบาลเนี่ยหนองเสือเนี่ยก็ประมาณสัก สองกิโลเท่านั้นเองนะครับห่างไฟฟ้านะครับธนาคารนะครับโรงเรียน ตัวอำเภอนะครับแล้วก็ ไม่ห่างไกลความเจริญจริงๆแปลงนี้สวยงามมากครับสองร้อยสามสิบตารางวาสนนราคาพิเศษมากนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับสองร้อยสามสิบตารางวาหรือว่าเบ็ดเสร็จก็หนึ่งล้านกว่าๆนะครับหนึ่งล้านนิดนะครับสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับมา inbox มาคุยกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรุ่งครับพาดูที่ดินแปลงนี้นะครับนี่ครับเอาตรงๆที่ดินแปลงนี้มีข้อเสียนิดหน่อยนะครับก็คือต่ำกว่าถนนนะครับ ต่ำกว่าถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับท่านที่ซื้อไปนะครับก็อาจจะต้องถมนิดหน่อยนะครับเสียค่าใช้จ่าย นิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการถมเนี่ยก็ทางเรา เขาเรียกว่า ดิวให้นะครับดิวให้มีราคาพิเศษให้นะครับนี่ครับ ที่ดินสวยงามมากนะครับหรือว่าท่านที่ซื้อเก็งกำไรก็ดีนะครับในราคานี้นะครับถมแล้วราคาก็ยังถือว่าถูกกว่า แปลงข้างเคียงนะครับนี่ครับเดี๋ยวรุ่งครับพาดูนี่ครับแปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้เลย สวยงามครับแปลงนี้เนี่ยหน้ากว้างยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเมตรในหันหน้าทิศใต้นะครับรับลมทั้งปีนะครับเย็นสบาย นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วจริงๆนะครับนี่ อ่า เนี่ยครับ แปลงนี้นะครับสวยงามมากนะครับ สดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับทักมาคุยมาเจรจากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกัน นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มีแปลงที่ถมแล้วนะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูแปลงติดกันแปลงที่ถมแล้วนะครับแปลงตัวอย่างไม่ใช่แปลงตัวอย่างแปลงที่ลูกค้าเนี่ยซื้อกับทางเราไปแล้วนะครับผ่อนกับทางเราแล้วก็ ถ้าผ่อนนะครับผ่อนกับทางเราวางดาวนะครับเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีหลังทำสัญญานะครับสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไขยินดีพิจารณาจริงๆนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ท่านที่อยากเก็งกำไรนะครับตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนี่ครับแปลงนี้ถมแล้วนะครับสวยมากครับ นะฮะ โอเคสนใจทักมา inbox มาครับแปลงเดียวนะครับสองร้อยสามสิบตารางวานะครับ บึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับสดผ่อนได้ทุกเงื่อนไข สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับสองร้อยสามสิบตารางวาเบ็ดเสร็จก็หนึ่งล้านกว่าๆนะครับหนึ่งล้านเศษๆขอบคุณครับสวัสดีครับ